สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พวกเรา
พวกเรา
เรา
ไทย
ไทโ
ไทโ
โอ
อ
อ
เวอ
เวอ
เวอร์
ร์
ร์
วันนี้เราจะมารีวิว เขาเรียกว่าไง
รีวิวโมเดลเคโรโร
ของหายาก แล้วก็วันนี้พวกผมย้ายสถานที่มาหาคุณ DLC เสริม
ครับผมก็คือพี่แว่นของเรานี่เอง
ก็เป็น ก็คือทายที่แปลว่า3ก็พวกเรา3คนปกติกัน2วันนี้จะมี3
นี่ครับพี่แว่นนะฮะยังอยู่นะฮะมีแว่นโผล่เข้ามามีมือนะฮะแต่ว่าพี่แว่นเขาขอสงวนหน้าตาไว้ก่อน
วันนี้
เดี๋ยวสาวกรี๊ดสาวหลงตายฮะ
โอเควันนี้เราจะมารีวิวนี่เลย
นี่
เคโร
เคโรโรเป็น
Mark 1
นักวันหุ่นยนต์ครบทั้ง5ตัวเลยด้วย
ในกล่องเดียว
ใช่
โอเค
ต้นสภาพก็จะเป็นหุ่นยนต์ของเคโรโรทั้ง5ตัวรวมถึงจะได้ตัวหุ่นเคโรโรตัวเล็กๆพวกนี้ด้วยครบทั้ง5ตัวเลย
คุณเพื่อนฮะช่วยแนะนำครับว่าไอ้5ตัวเนี้ยมันชื่ออะไรบ้างฮะ <laughs> โอเคสีเขียวอ่ะเชียเคโรโร
โอเคฮะ
ได้ตัวเขียวคือเคโรโระไง
สีแดงก่อน
สีดำ สีแดงสีแดง
สีแดง
แดงเป็นกิโรโระ
กิโรโร
อ่า
สีดำทามามะ
สีดำ
สีดำทามามะ
สีเหลือง
สีเหลืองคูรุรุ
สีน้ำเงิน
โดโรโรหรือสีฟ้ามากกว่าเออ
สีฟ้าไหม โอเคที่เป็นสีฟ้าโอเคก็เราวันนี้เราจะมาเปิด5ตัวนี้แหละเราจะมาต่อ
ใช่กล่องนี้หายากมากแล้วก็อันนี้เป็นเราโชคดีคือเราได้มาจากโกดังญี่ปุ่น
ได้
ในราคาที่ค่อนข้าง
ถูก
ถูกกว่า
จัด
ถูกกว่าราคาที่มันเขียนไว้ข้างกล่องอะ
ถูกเกิน
แต่ไม่ขอบอกแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูข้างกล่องกันก่อนแล้วกันเนาะ นี่เลย
นี่คือให้ นี่ก็จะเห็นว่าเป็นตัว อะไรฐานทัพหุ่นยานก็คือกล่องนี้มันจะแถมฐานให้
หุ่น แล้วก็หุ่น ใช่
เป็นกระดาษ
เนี่ยเอาไปดูใกล้ๆกล้องเลยก็ได้เนี่ยเห็นไหมฐานมันจะอย่างนี้เลยสวยๆมีเสามีอะไรให้เรียบร้อยพร้อมกับหุ่น5ตัว
กระดาษแข็ง
ด้านนี้ก็เหมือนตัวหน้ากล่องแล้วก็ติดป้ายราคาเยนญี่ปุ่น
เป็นเหมือน ใช่
อันนี้ก็จะบอกนี่คือร่างประกอบ
คือตอนนี้เป็นร่างที่รวมร่างกันแล้ว 5ตัว
คุณเพื่อนรู้สึกยังไงกับร่างรวมร่างฮะ
No comment แล้วกัน
เดี๋ยวคอมเมนต์
แล้วก็นี่
เลยก็เหมือนหน้ากล่องไม่มีอะไร
โอเคเราเปิดกล่องเลยเนาะ
เป็นช่างอยู่
ครับผม
โอเคเปิดปุ๊บ ผมขอบอกว่ากล่องเนี้ยผมได้แกะสำรวจแล้วนิดหน่อย
เพราะงั้นไอตัวที่มันเป็นฐานเนี่ยเราก็เลยแกะออกมาจากถุงแล้วเรียบร้อยนะ อันนี้คือตัวที่มันเป็นฐานนะครับ
เป็นกระดาษ
เป็นกระดาษสติกเกอร์แล้วก็แกะออกมาได้
กระดาษแข็ง
นึกถึงไอ้น่ะไอ้กระดาษที่เป็นขนมบ้านแถมอ่ะประกอบงั้น
ประมาณนั้น โอเค
แล้วก็จะเป็น คู่มือต่อ
คุณมันต่อไม่มีอะไรมากเพราะว่าทุกตัวก็ต่อกันง่ายๆ
เคโรโร อันนี้ก็จะเป็นใบเซอร์รวมร่าง
มาเจอตอนรวมร่าง
สุดเท่ <laughs> โคตรชอบร่างรวมร่าง
อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องบวกกับวิธีต่อฐาน นี่เป็นวิธีต่อฐาน
หันหลัง ด้วย นี่ในเรื่องกิ๊กก๊อกของหุ่นเคโรโรโอเค
นี่
ข้างในก็จะเป็นแผง
แข็ง
โดยตัวเนี้ยเขาจะแยกมาเป็น5ถุง5แผง5ตัว
ครับ
อันนี้จะเป็นสีที่พด สีกัน
ให้มีบทบาทให้มีบทบาทอันนี้ก็เป็นตัวของสีเหลือง
เนี่ย ทามามะจะมีหุ่น
อ๋อ สีดำเนี่ยสีดำพูดผิด
ใช่ไหม
ใช่ทามามะ
ดำ ทามามะแล้วก็มี
อ๋อเป็นวิญญาณนะ
ใช่เป็นตัวแล้วก็
ใช่ หุ่นยนต์
มีถือ
อันนี้สีแดง
กิโลโล อันนี้
โดโลโล
สีฟ้า โลแล้วก็ สีเขียว เคโรโล
แล้วก็
ตัวสุดท้าย
ใหญ่สุดเลยสีเหลือง
คุโรโล
คุณรู้ของเรานี่เอง
เป็น5ถุงก็คือเหมือนแยกกัน5แผงเลย
แข่งละตัวกันไปเลย โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป ดูตอนที่เสร็จแล้วกันเลยดีกว่าว่าทั้ง5ตัวนี้จะออกมาจะเป็นยังไงแต่ว่าก่อนอื่นเลยฐานเนี่ยเราจะขอเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าเราอยากเอาไปทำอย่างอื่นต่อยอด ของมันก็เลยแต่ยังไม่ได้ออกมาในคลิปนี้นะ
ครับผม
โอเคงั้นไปดูตอนที่เสร็จแล้วกันเลย ไป ทานา
ทาดาน ครับก็
เสร็จกันไปแล้วสำหรับเคโรโรทั้ง5ตัว
ซึ่ง เราจะลองเทียบความสูงกันดูครับว่าเนี่ยกันดั้มตัวหนึ่งเนี่ย
กันดั้ม
กับความสูงก็ใกล้เคียงกับตัว
โนเบลกันดั้ม
ใช่ก็ประมาณครึ่งอกประมาณอกของตัวกันดั้มความสูงของตัวเคโรแต่ละตัว
ซึ่งถ้าเอาจริงๆอย่างทามามานี่ถือว่าสูงกว่านะเพราะว่าขาเขามาอันนี้คือขาเขาเรางอไว้นิดหน่อยเพราะว่าไม่งั้นมันจะยืนไม่ได้
เป็นข้อไก่
โอเค เรามาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของการที่เราไปต่อกันดั้มทั้ง5ตัวนี้มาก่อนครับเริ่มจาก
ไม่ใช่กันดั้มฮะไม่ใช่กันดั้ม
โมเดลเคโรโรพวกนี้กันก่อนเลยครับเริ่มจากให้คุณแว่นพูดก่อนเลยครับ
แว่น
อันดับแรกบอกเลยคือสติกเกอร์ ไม่ค่อยไม่ค่อยทนนั่นเลย ว่าไงหลุดง่ายด้วย
สภาพนี้คือเพิ่งต่อเสร็จเมื่อประมาณชั่วโมงที่แล้วก็
เนี่ยเปื่อยแล้ว
หลุดแล้วนะอันนี้คือหลุดแล้ว
เปื่อยเลยพยงออกมาหมดเลย
สติกเกอร์กาวไม่ดีนะตรงนี้
แล้วก็ข้อเสียข้อที่2ครับคุณเอ็ม
ความรู้สึกเหมือนต่อของจีน
เหมือนของจีน
เหมือนต่อของจีนพวกข้อต่อพวกอะไรพวกเนื้อพลาสติกเหมือนต่อของจีนความรู้สึกเวลาเนื้อจับสัมผัส
ครับ ส่วนสำหรับผมก็อันนี้ในกล้องอาจจะไม่เห็นชัดมากอันนี้ให้คุณเอ็มเข้าไปให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่าอย่างตรง บริเวณช่องที่มันต่อกันนะครับ
เนี่ย
มันจะมีช่องที่แคปมันไม่สนิทกัน คือมันจะเป็นหลวมๆรูๆเป็นรูๆติดๆอยู่
ง่าย
เขาเรียกว่าสคริปต์ไม่ติด
ใช่อย่างเนี้ยอย่างตัวนี้ก็เห็นได้ง่ายง่ายเลยถ้ามองจากข้างหลังนะ เดี๋ยวเราเอาให้เห็นกันชัดๆอีกนิดนึงแล้วกัน เข้าซูมเข้าไปซูมเข้าไป ซูมเข้าไป
ซูมไป ตกโอเค
โอเคเราขยับตาม
หัก โอเค เรามาเรื่องเมื่อกี้คุณถึงไง
เราพูดถึงข้อเสียเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นข้อดีกันดีกว่าครับ
ข้อดีคือ คุณแว่นก่อนคุณให้ข้อดีอะไร
สีสดใสดี
สีสดใส
ใช่ใช่
สีมันถูกต้องเนาะ
ฮะ
แล้วสำหรับคุณเอ็มล่ะ
ส่วนผม เรื่องแต่ละตัวความแตกต่างแล้วก็เขาไงดีไซน์ไม่ให้เหมือนกันมากมันมีเอกลักษณ์ของแต่ละตัวแล้วก็จุดเด่น
สำหรับผมนะ มันมี เห็นไหม มันมี
อย่าเซนเซอร์ปืนใหญ่เจ็ตนีโออัมสตรอง
เดี๋ยวตอนเราไปพูดกันจัง
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอเค
ก็คือมันมี สวยเลย
ไปย้อมหัวให้มันแดงๆก็ใช่เลย
<laughs> นั่นแหละ
โอเค
โอเค อันนี้ก็มีตัวเล็กอีก5ตัวด้วยนะยังไม่ได้โชว์ให้ดูเลย
ใช่ ก็เป็น5ตัวตัวน้อยไว้ขี่กับยานที่เป็น
ใช่แล้ว
ลูกเล่น เรื่องข้อพับของแต่ละตัวก็มีความคล้ายคลึงกับกันดั้มก็คือเป็น step เหมือนกันดั้มเลยอย่างเงี้ยพับได้
แต่เนื่องจากว่ามันอย่างที่คุณเอบอกมันมีบางส่วนที่เป็นเหมือนกับงานจีนเพราะงั้นบางส่วนบางตัวคือหลวมเลย
ใช่ฮะ เนี่ยแล้วก็มันเนื่องจากเป็นของเก่ามั้งเรื่องข้อต่ออะไรอ่ะมันยังเป็นแบบคล้ายๆไงยังไม่ปรับปรุงมาก แล้วก็อย่างเงี้ยลูกเล่นเอาตัวเนี้ยมาขี่อย่างเงี้ยก็ถอดได้สวยๆ ก็เล่นได้หลากหลายดี
แล้วเดี๋ยว เราจะเล่นแบบหนึ่งให้ดูก็คือรวมร่างกัน
พวกเนี้ย5ตัวรวมร่างกันได้
เดี๋ยวเราจะรวมให้ดูตรงนี้เลยนะ ได้เวลา
เอาไหม
ฟิวชั่น
รวม
ตัว เนี่ย
<laughs> ก็ นี่แหละฮะรวมร่างสุดยอด ก็อดเคโรละมั้ง
ก็เคโรน
งานสุดยอด
ก็
เริ่มต้นจากตรงกลางเลย คือ10พระเอกของเรา
สิโทเคโร
ส่วนขาทั้งสองข้างเป็นโดโรโรและ
กับอะไรวะ
กิโล
กิโรเกิโรโรใช่
กิโรโร แขนซ้าย
โคโร
รับบทโดยคุรุรุ
กับ tamama
tamama เป็นแขนขวา
คุณก็ผู้ชมก็ลองพิจารณาว่ามันสวยไหม
แล้วก็อยากจะบอกก่อนว่าไอ้หุ่นตัวเนี้ยไม่รู้ว่ายืนได้หรือเปล่านะแต่อันนี้คือหาอะไรมาดามหลังมันไว้อยู่
เป็น action base คุณแว่นฮะคุณ
คิดยังไงกับร่างนี้ครับ
ร่างนี้ครับช่วยให้ความ นิดนึงฮะ
หาความสมส่วนไม่ได้
<laughs>
ตรงนี้เลย
ด้วยความที่ว่าชิ้นส่วนหลายๆชิ้นมันหลวมเนาะมันเลยมีปัญหา แล้ว PC เนี่ยชิ้นส่วน PC หรือชิ้นส่วนข้อต่อเนี่ยค่อนข้างแข็งมากๆเลย
มันไม่ใช่ยางครับมันเหมือนพลาสติกกึ่งยาง
PVC
มันยังมีความแข็งอ่ะมันไม่นิ่มเหมือนยาง
ใช่มันเลยทำให้ดึงออกเข้าออกยากอะไรอย่างนี้แล้วมันก็ไม่แข็งแรงด้วย
แล้วก็เนี่ยขนาดประกอบร่างเนี่ยพวกผมจับสติกเกอร์นี่ก็หลุดแหน่ไม่หลุดแหน่
ใช่สติกเกอร์ห่วยแตกมากฮะใครคิดจะเก็บก็ต้องทำใจเรื่องสติกเกอร์ไว้ด้วย
สายทำสีล้วนๆ
โอ้
ใช่เนี่ยขยับมากๆก็จะล้มเอานะ
อ่ะ
เราอยากเล่น
ความสมดุลไม่มี
อยากอะไรให้ดูมากเลยแต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดกันในวิดีโอภาพหมุนภาพอะไรแล้วกัน
ไปเลยไปเลย
ใช่ฮะ
เพราะว่าตอนนี้ผมว่า ใจถ่ายรูปจริงๆก็ยากมากเหมือนกันอะ
อ่ะฮะ
แล้วเราลืมถ่ายรูปตอนร่างแยกไว้ด้วย
ร่างรวมเลย เดี๋ยวเราค่อยไปถอดแยกรวมก็ได้
ไม่เป็นไร
ซึ่ง จะเห็นได้ว่าทุกจุดขยับยอมรับว่าจุดขยับมันเยอะมากแต่
ขยับไม่ได้เลย
มันเยอะ <laughs> เนี่ยคือคุณจะขยับยกแขนอะยกได้แต่ความสมส่วนจะไม่มีอย่างเช่น
ขยับไม่ได้
ช่วยจับขานะช่วยยกแขนข้างนั้นขึ้นหน่อยครับคุณแม่นะขยับแขนแบบให้มันขึ้นนะ เห็นไหมเนี่ย
แล้วก็
ขยับได้แล้วก็
ปล่อยปุ๊บ
อืม
คือตรงเนี้ยมันเป็นจอยแต่ถ้าขยับอย่างเงี้ยได้แล้วก็แวบ
คือมัน ก็หล่นเหมือนเดิม
ลง
ข้อดีของคุณรู้อย่างหนึ่งเลย เปิดหัวแล้วมันมีปืนอยู่ตรงนี้
ใช่เป็นลูกเล่นของตัวคุณรู้ไป
นี่มีปืนอยู่ในนี้ ใช่
อ่ะเรามาเริ่มให้คะแนนกันเลยไหม
ครับผมเริ่มจากคุณแม่กันเลยครับ จากเต็ม10ให้คะแนน
เอางี้นะ มี2คะแนนรวมร่างกับแยกร่าง ตอนแยกร่างคุณได้กี่คะแนน
เต็ม10
แย่นี่8 เต็ม 10เลย
8 เต็ม 10
โอ้ตก
ใช่
โอ้จะถือว่าให้เยอะนะฮะแล้วตอนรวมร่างนะฮะ
ต้นรวมนี่นะหายไปเยอะอยู่
<laughs> หายไปเท่าไหร่
ประมาณ
ตกเหลือ3 เต็ม 10อะ
3 เต็ม 10
3 เต็ม 10 จาก8 เต็ม 10โอ้โห
ไม่ธรรมดา
อ่ะ คุณเอ็มฮะ
ผมตอนแยกร่าง ผมให้9เต็ม 10ผมตัดคะแนนสติกเกอร์ออกสติกเกอร์เดียวแค่นั้นแหละ1คะแนน
9 เต็ม 10 แล้วตอนรวมร่างฮะ
ตอนลงล่าง ผมเอาไปแค่4พอ ต่ำไปเลยแต่อยากให้ต่ำกว่านี้แต่ก็ให้ไปในเนื้อเขาแบบคิดให้แล้วว่ามันรวมร่างได้ก็เป็นลูกเล่น เนี่ยหลุดแล้วสติกเกอร์
ครับส่วนผมนะตอนแยกร่างเนี่ย เฮ้ยผมชอบผมให้8 เต็ม 10เลยเพราะมันมี แต่ว่าตอนรวมร่างเนี่ย
หลุดแล้วสติกเกอร์
เห็นคุณสังเกตไหมว่าตอนรวมร่างเนี่ย บางอย่างมันหายไป
ใช่
มันไม่มี เพราะงั้นเอาไปแค่1 เต็ม 10 พอครับ
โอ้ สติกเกอร์เห็นไหมเนี่ยจะหลุดแล้วเนี่ย
วันนี้ก็เดี๋ยวไปดูภาพสวยๆกันเลยดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวจะรวมร่างแล้วก็แยกร่างแล้วก็ถ่ายเป็นโพสท่าสวยๆ
เท่าที่จะโพสต์ได้
ใช่
ในอันนี้เป็นฐานใหม่ที่เราเพิ่งทำออกมาแต่ยังไม่เสร็จเนาะ
ไม่ใช่สมบูรณ์
ยังไม่ 100% ถ้า 100% มันจะสวยกว่านี้แน่นอน ไปรอดูภาพสวยๆกันเลย
ทำมา
ไปกันเล
กันเลย
ย